เสียงพระสวดส่งท้ายงานแต่งงานที่ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีดอกไม้ ไม่มีแขกมากมาย มีเพียงญาติผู้ใหญ่ไม่กี่คน และเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่ไม่ได้จับมือกันเลยตลอดงาน ขวัญข้าวยืนนิ่งอยู่ข้างพี่ภพ มือทั้งสองของเธอกุมกันแน่นอยู่ที่ข้างลำตัว เพราะไม่รู้ว่าจะวางมันไว้ตรงไหน เธอเคยมองภาพงานแต่งของตัวเองเป็นอย่างอื่น แต่วันนี้เธอกำลังกลายเป็นภรรยาของพี่ชายเพื่อนรัก เพื่อมาดูแลเด็กชายตัวน้อยที่กำลังยืนกอดตุ๊กตาแน่นๆอยู่ที่มุมหนึ่งของบ้าน ขวัญ แน่ใจนะ เสียงของพี่ภพถามเบาๆ ระหว่างที่ทั้งสองเดินออกมาจากใต้ศาลา ขวัญข้าวพยักหน้าช้าๆ แน่ใจค่ะ เราสัญญากับเมย์ไว้แล้วค่ะ เมย์คือเพื่อนรักของเธอที่จากไปด้วยอุบัติเหตุเมื่อไม่กี่เดือนก่อน ทิ้งลูกชายวัยสี่ขวบไว้ให้ขวัญข้าวดูแลด้วยความหวังว่า ถ้าขวัญอยู่กับพี่ภพ พัดจะมีครอบครัวที่อบอุ่นได้อีกครั้งหนึ่ง ขวัญข้าวหันไปมองน้องพัด เด็กชายตัวน้อยที่เคยสดใส แต่ตอนนี้กลับเงียบขรึมกว่าเด็กวัยเดียวกันที่ควรจะเป็น เธอเดินเข้าไปย่อตัวลงตรงหน้าของเขา เราจะอยู่ด้วยกันนะพัด พี่ขวัญจะเป็นแม่เลี้ยงของพัดเอง น้องพัดไม่ได้พูดอะไร แค่พยักหน้าเบาๆ แล้วกอดตุ๊กตาแน่นขึ้นอีกนิด พี่ภพยืนนิ่งๆอยู่ข้างหลัง ดวงตาของเขาไม่มีแววแห่งความรัก เหมือนเขาแต่งงานวันนี้เพียงเพื่อให้ลูกมีแม่ และเธอก็แต่งเพราะคำสัญญาที่ให้ไว้กับเพื่อน ไม่มีแหวน ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีอะไรเลยนอกจากหน้าที่ แต่ขวัญข้าวเชื่อว่า หากหัวใจของใครสักคนอบอุ่นพอ วันหนึ่งครอบครัวนี้อาจจะมีดอกไม้จริงๆบานขึ้นมาก็ได้ บ้านไม้สองชั้นหลังเล็กๆ มีต้นลั่นทมยืนต้นอยู่ที่ริมรั้วบานสะพรั่งในเย็นวันนั้น ราวกับกำลังต้อนรับคนใหม่เข้าสู่บ้าน ขวัญข้าวถือกระเป๋าเสื้อผ้าใบไม่ใหญ่ เดินตามพี่ภพและน้องพัดเข้ามาในบ้านที่เธอจะต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อจากนี้ ห้องรับแขกยังคงเรียบง่าย มีรูปถ่ายของเมย์กับพี่ภพแขวนอยู่เหนือชั้นวางทีวี ดวงตาในรูปของเพื่อนรักยังคงสดใส เหมือนกำลังมองมาอย่างอบอุ่น ห้องของพี่อยู่ข้างบน ขวัญจะอยู่ห้องข้างล่างก็ได้นะ หรือว่าจะเอิม พี่ภพพูดขึ้นแต่หยุดกลางคัน ราวกับไม่กล้าชี้ชัดว่าจะให้นอนที่ไหนกันแน่ อยู่ข้างล่างก็ได้ค่ะ สะดวกดูแลน้องพัดด้วย ขวัญข้าวตอบเรียบๆ แล้วก็หันไปยิ้มให้กับเด็กชายที่ยืนมองเธออยู่เงียบๆ น้องพัดไม่พูดอะไรเช่นเคย แต่เดินไปนั่งตรงข้างขวัญอย่างเงียบๆ เหมือนจะบอกว่า ก็ได้ เขาอยู่ตรงนี้ได้ ขวัญข้าววางกระเป๋าแล้วค่อยๆหยิบตุ๊กตาหมีที่เธอซื้อมาให้เขาเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ แล้วยื่นไปตรงหน้า พัดอยากให้หมีตัวนี้อยู่เป็นเพื่อนคืนนี้ไหมล่ะ เด็กชายเหลือบมองหมีแล้วก็หันกลับมามองหน้าของเธอ ตาโตๆกระพริบนิดเดียวก่อนพยักหน้าเบาๆ ขวัญข้าวยิ้มให้เขาก่อนจะพูดเสียงนุ่ม คืนนี้แม่ขวัญจะอยู่บ้านกับพัดแล้วนะ ประโยคที่เธอพูดไปโดยไม่คิดอะไรมากนักกลับทำให้มือเล็กๆนั้นยื่นมากอดเอวของเธอไว้แน่น จนเธอเผลอสะอื้นในใจ ไม่ต้องพูดอะไรกันมาก แต่เธอรับรู้ได้ว่าน้องพัดเองก็โหยหาอ้อมกอดเหมือนกัน ด้านบนพี่ภพยืนพิงกรอบประตู มองภาพตรงหน้าเงียบๆ เขาเคยไม่แน่ใจว่าการย้ายผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในบ้าน เพื่อมารับบทแม่แทนคนที่จากไป จะเป็นเรื่องถูกต้องหรือไม่ แต่เพียงแค่คืนแรก เขาก็เริ่มรู้สึกว่าบางที บ้านที่เคยเงียบเหงาหลังนี้ อาจจะเริ่มมีเสียงหัวเราะอีกครั้ง เสียงกระทะดังชาชาในเช้าวันใหม่ ขวัญข้าวยืนอยู่ที่หน้าเตาไฟ เธอสวมผ้ากันเปื้อน ลายสตรอเบอรี่ดูตลกนิดหน่อย แต่ก็เหมาะกับเธออย่างประหลาด บนโต๊ะอาหารวางข้าวผัดไข่จานเล็กๆ พร้อมไข่ดาว ดาวสุกกำลังดี แม่เลี้ยงมือใหม่ตื่นแต่เช้า เพื่อทำอาหารจานแรกให้กับเด็กชายตัวน้อย น้องพัดเดินลงบันไดมาช้าๆ ในชุดนักเรียนประถม ดวงตายังคงงัวเงีย แต่เมื่อเห็นผู้หญิงคนนั้นในครัว เขาก็เดินตรงมานั่งเก้าอี้ทันที โดยไม่พูดอะไร ขวัญข้าววางจานตรงหน้าเขา ก่อนจะย่อตัวลง ลองชิมดูนะ ถ้าไม่อร่อย เดี๋ยวพี่ขวัญจะฝึกทำใหม่ให้ พัดเงยหน้ามองเธอ แล้วก็พูดคำแรกของวันออกมาเบาๆ หอม เพียงคำนั้น ขวัญข้าวก็เผยยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยน ในขณะเดียวกัน พี่ภพที่ยืนอยู่หลังประตู มองเห็นทุกอย่าง เขาไม่พูดอะไร แค่ยกแก้วกาแฟขึ้นจิบเงียบๆ แต่ภายในใจของเขาอุ่นขึ้นอย่างบอกไม่ถูก จนกระทั่งเวลาผ่านไปสิบปี พัดโตขึ้นเป็นวัยรุ่นหัวดี หน้าตาดี มีมารยาท ขวัญข้าวยังคงดูแลเขาเสมอมา เหมือนลูกชายแท้ๆ ไม่ว่าเขาจะป่วย จะเครียด เรื่องเรียน หรือแม้แต่เวลาที่เขาจีบสาวไม่ติด และเมื่อโอกาสมาถึง ทุนเรียนต่อต่างประเทศ พี่ภพกับขวัญข้าวปรึกษากัน และตัดสินใจส่งพัดไปเรียนไกลจากบ้าน วันก่อนเดินทาง พัดยืนกอดกระเป๋าเดินทางอยู่หน้าบ้าน ขวัญข้าวย่อตัวลง เช็ดหน้าให้เขาเบาๆ โตเป็นหนุ่มแล้วนะ ไปอยู่โน่นดูแลตัวเองดีๆ อย่ากินแต่บะหมี่ล่ะ เดี๋ยวจะไม่มีแรงเรียนนะ พัดพยักหน้าเบาๆ ไม่พูดอะไร แล้วจู่ๆก็โผล่เข้ากอดเธอแน่น แม่ขวัญ จะรอผมใช่ไหม เธอยิ้มทั้งน้ำตากอดเขากลับ รอสิ ไม่ว่าอีกกี่ปี แม่ขวัญจะอยู่ตรงนี้เสมอ และแล้วเวลาผ่านไปสิบห้าปี วันที่ฟ้าครึ้มในงานศพของพี่ภพ ชายหนุ่มร่างสูงใหญ่ในชุดสูทสีดำ เดินเข้าบ้านไม้หลังเดิม เขาโตขึ้นมาก ผิวคล้ำแดดเล็กน้อย เส้นผมถูกเซ็ตเรียบร้อย แต่ดวงตายังเป็นดวงตาเดิมของเด็กชายคนนั้น น้องพัดกลับมาแล้ว และเขาก็เดินเข้าไปในบ้านที่กลิ่นลั่นทมยังคงเดิม หญิงสาววัยกลางคนที่ยังคงงดงาม กำลังยืนเช็ดกรอบรูปอยู่ที่หน้าโต๊ะหมู่บูชา เมื่อขวัญข้าวเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยหยาดน้ำตา และรอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏขึ้นในวินาทีนั้น ส่วนพัดยืนนิ่งๆ ก่อนพูดเบาๆว่า แม่ขวัญ ผมกลับมาแล้วนะครับ เธอก้าวเข้ามาหาเขา และไม่ทันที่เขาจะได้พูดคำใดต่อ อ้อมกอดของผู้หญิงที่ไม่ใช่แม่แท้ๆ แต่เป็นแม่ที่ใจรักก็โอบกอดเขาไว้แน่น พัดยังคงจำได้ทุกอย่าง รสข้าวผัดในเช้าวันนั้น มืออุ่นๆที่ลูบหัวของเขาตอนที่เป็นไข้ เสียงอ่อนโยนในคืนที่เขาร้องไห้ และคำสัญญาที่ว่าแม่จะรอ และแม่ขวัญก็ไม่เคยผิดคำพูดเลย แม้แต่วันเดียว หลังจากงานศพจบลง บ้านไม้หลังเล็กๆ ก็กลับสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง ขวัญข้าวนั่งอยู่ที่ชานบ้านคนเดียว ยกมือปิดตาเบาๆ เมื่อสายลมเย็นพัดผ่านใบหน้า แดดยามเย็นทอดเงาต้นลั่นทมยาวเหยียดร่วงลงทีละดอก เสียงฝีเท้าคุ้นเคย เดินเข้ามาใกล้เธอ ยังไม่ไปพักอีกเหรอครับ แม่ขวัญ เสียงนุ่มๆที่ฟังดูอบอุ่นมากตามวัยทำให้เธอหันไปมอง พัดนั่งลงข้างๆ บนแคร่ไม้ที่เธอกับพ่อของเขาเคยนั่งอยู่เป็นประจำ ตอนนี้ไม่มีพ่อของเขาอีกต่อไปแล้ว เหลือเพียงแค่เขากับเธอ เมื่อก่อนตอนพ่อพัดยังอยู่ เรามักจะนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันตรงนี้ทุกวัน ขวัญข้าวพูดเสียงเบา พัดพยักหน้าเบาๆ ตอนผมเป็นเด็กแม่ขวัญชอบตักข้าวปั้นให้ผมกินตรงนี้ด้วย จำได้ไหมล่ะครับ เธอยิ้มทั้งน้ำตา จำได้สิ ตอนนั้นพัดไม่ชอบกินผักเลย ต้องแอบสอดแครอทไว้ในข้าวปั้นด้วยน่ะ ทั้งสองคนหัวเราะเบาๆพร้อมๆกัน แต่ไม่นานนัก ความเงียบก็กลับมาเยือนอีกครั้ง พัดหันมามองหน้าของเธอ มองนานกว่าที่ควรจะมอง จนขวัญข้าวต้องหลบสายตาไปทางต้นไม้ เธอรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในแววตานั้น มีอะไรเหรอพัด เธอถามเสียงแผ่วเบา พัดส่ายหน้า แต่เสียงที่เปล่งออกมามันไม่เหมือนเดิม ผมคิดถึงแม่ขวัญทุกวันตลอดสิบห้าปีที่ผ่านมา มันว้าเหว่ มันอ้างว้างนะแม่ขวัญ ผมไม่รู้ว่าเป็นความคิดถึงแบบไหน แต่ผมรู้แค่ว่าผมไม่เคยรู้สึกอุ่นใจเท่าตอนอยู่ข้างๆกับแม่ขวัญเลย ขวัญข้าวนิ่งงัน รู้สึกหัวใจสั่นสะท้านกับคำพูดนั้น เด็กชายตัวน้อยที่เคยกอดเธอแน่นๆ กลับกลายเป็นชายหนุ่มที่ร่างสูงใหญ่ และส่งสายตาลึกซึ้งยิ่งกว่าที่ควรจะเป็น เรายังเป็นแค่แม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงนะลูก เธอพูดเบาๆ แต่เสียงสั่นเล็กน้อย พัดขยับเข้ามาใกล้ ผมไม่ใช่เด็กแล้วนะครับแม่ขวัญ และแม่ขวัญก็ไม่จำเป็นต้องเรียกผมว่าลูกอีกต่อไปนะครับ ถ้าในใจลึกๆของแม่เองก็รู้สึกเช่นเดียวกับผม ขวัญข้าวเบือนหน้าออกไป แก้มร้อนผ่าวโดยที่ไม่รู้ตัว หัวใจเต้นแรงราวกับว่าหญิงสาววัยแรกแย้ม เธอไม่อาจพูดอะไรออกไปได้ในวินาทีนั้น เพราะเธอเองก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเธอ มันเป็นเพียงความผูกพัน หรือว่ามากกว่านั้น แม่ขวัญครับ เสาร์อาทิตย์เนี้ยว่างไหม เสียงทุ้มนุ่มถามขึ้น ขณะที่เธอกำลังรดน้ำต้นไม้ที่ริมรั้วบ้าน ขวัญข้าวหันไปมองเขาพลางยิ้ม มีอะไรเหรอพัด ผมอยากพาแม่ขวัญไปเที่ยวที่น้ำตกด้วยกันนะครับ เขายกถุงเป้ใบหนึ่งขึ้นมาโชว์ ผมเตรียมเต็นท์ไว้แล้วนะครับ ตั้งใจว่าจะไปกลางนอนกันสักคืนหนึ่ง สูดอากาศธรรมชาติหน่อยนะครับ แม่ขวัญไม่เคยไปแบบนี้เลยนะ ก็น่าจะลองดูนะครับ เขายิ้มละมุน มีผมอยู่ด้วยทั้งคน แม่ขวัญจะไม่ปลอดภัยได้ยังไงกันล่ะครับ สุดท้ายเธอก็ยอมใจอ่อนตามไป เพราะลึกๆแล้ว เธอเองก็อยากใช้เวลาเงียบๆกับเขาบ้าง เสียงน้ำตกไหลดังอยู่ไม่ไกล เต็นท์เล็กๆถูกกางไว้ภายใต้ร่มไม้สูง ฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเป็นพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ขวัญข้าวนั่งอยู่บนเสื่อที่ปูไว้ ขณะที่พัดกำลังจุดไฟก่อกองเล็กๆข้างเต็นท์ ขอบคุณนะพัดที่พามาที่นี่น่ะ ผมอยากให้แม่ขวัญได้พักบ้างนะครับ อยู่แต่ในบ้านหลังพ่อจากไป มันดูเหงาเกินไปนะครับ เขาหยิบผ้าห่มผืนบาง คลี่มาคลุมไหล่ให้กับเธอ หนาวเหรอ เธอถามเสียงเบา ไม่รู้สิครับ เขากระซิบใกล้ๆ แค่รู้ว่าอยากดูแลแม่ขวัญไม่ให้หนาวเลย สายตาสองคู่สบกันในแสงไฟอ่อนๆ มีเพียงเสียงน้ำตก กับลมหายใจที่เปลี่ยนจังหวะเบาๆ อยู่ใกล้ๆกัน แม่ขวัญรู้ไหมครับ ว่าทุกคืนที่ผมอยู่อเมริกา ผมเคยคิดถึงบ้านหลังนั้น และคนที่คอยลูบหัวผมเวลาที่ผมฝันร้าย ขวัญข้าวใจสั่น มือของเขาวางซ้อนลงบนหลังมือของเธอ อบอุ่น เหมือนตอนที่เขาเป็นเด็กๆ แต่ตอนนี้มันต่างไปแล้ว พัด ผมโตแล้วนะครับแม่ขวัญ โตพอที่จะรู้ว่าความรู้สึกของผม มันไม่ได้เป็นเด็กชายคนนั้นอีกแล้ว เธอเม้มปากแน่น แม่ขวัญยังไม่พร้อมจะเออคิดแบบนั้น พัดเข้าใจไหมล่ะ เขายิ้มแผ่วไม่ว่าอะไร ไม่เป็นไรนะครับ ผมแค่ขอเวลานี้ อยู่กับแม่ขวัญก่อน แค่คืนนี้ก็พอ เธอเอนศีรษะลงบนหัวไหล่ของเขาเบาๆ และในความเงียบสงบของป่าเขา เสียงหัวใจของทั้งสอง ดังชัดกว่าเสียงน้ำตกเสียอีก หลังจากกลับจากทริปน้ำตก ขวัญข้าวแทบไม่ได้หลับตาลงเลย ทุกภาพ ทุกคำพูดของพัดยังคงวนเวียนในหัวของเธอ โดยเฉพาะแววตาคู่นั้น มันไม่ใช่แววตาของลูกชายอีกต่อไป เธอเดินไปที่หิ้งบูชาพ่อของพัด มือแตะกรอบรูปของเขาเบาๆ น้ำตาลื้นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว พี่ภพ ขวัญผิดหรือเปล่า เสียงของเธอเบาแทบไม่ได้ยิน เขาเป็นลูกของพี่ แต่ทำไมหัวใจของขวัญกลับเต้นแรงทุกครั้งที่เขามอง พัดกลับมาถึงบ้านในเย็นวันหนึ่ง เห็นเธอกำลังกวาดบ้านอยู่ เขาเดินเข้ามาด้านหลังแล้วพูดเสียงเรียบ แม่ขวัญหลบหน้าผมทำไมล่ะครับ เธอสะดุ้ง เลี่ยงสายตา พัด เราควรกลับไปอยู่ในที่ของตัวเองนะลูก ผมไม่ใช่ลูกแล้วนะครับ เขาก้าวเข้ามาใกล้ เสียงหนักแน่นกว่าทุกครั้ง แต่แม่คือเมียของพ่อ เสียงของเธอสั่นสะท้าน แม่เลี้ยงที่พ่อรัก เราจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ แล้วหัวใจของแม่ล่ะครับ เขาถาม แม่ไม่รู้สึกเลยเหรอ ทุกครั้งที่ผมมอง ทุกครั้งที่ผมอยู่ใกล้ แม่สั่นไปทั้งตัวนะ ขวัญข้าวน้ำตาคลอ พยายามจะหันหน้าหนี แต่เขากลับยื่นมือมาแตะเบาๆที่แก้มของเธอ แม่ไม่ต้องพูดก็ได้นะครับ ผมรู้ ผมเห็น เธอผลักอกของเขาออก พัด อย่าทำแบบนี้นะ แม่ขวัญผิดพอกับความรู้สึกนี้แล้ว อย่าทำให้แม่ผิดกับพ่อของลูกอีกเลย พัดเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเสียงเรียบ แต่หนักแน่นจนหัวใจของเธอสั่นไหว แต่พ่อก็จากไปแล้วนะครับ เหลือแค่เราสองคน แล้วแม่ขวัญจะปล่อยให้หัวใจของแม่ทรมานอีกทำไมกัน เธอนิ่งไปน้ำตาหยดหนึ่งร่วงลงบนหลังมือของเขา ถ้ารักมันต้องแลกกับความเจ็บ แม่ขวัญไม่อยากรักใครอีกแล้ว แต่พัดกลับจับมือของเธอแน่น งั้นก็ให้ผมเจ็บแทน ให้ผมรัก ให้ผมรอ ไม่ว่าจะต้องใช้เวลากี่วันกี่ปี แม่ขวัญจะหนีหัวใจตัวเองได้จริงๆเหรอครับ ขวัญข้าวไม่ตอบ แต่ในคืนนั้น เธอนอนกอดตัวเองบนเตียง น้ำตาไหลไม่หยุด เธอไม่ได้กลัวหัวใจของพัด แต่เธอกลับกลัวหัวใจตัวเองต่างหาก พัด หยุดนะ เสียงของขวัญข้าวสั่นระลิก ขณะที่มือหนากำลังแตะต้นแขนของเธอเบาๆ ในห้องนอนที่แสงไฟสลัว เขาโน้มหน้าเข้ามาใกล้ จมูกแทบแตะผิวแก้มของเธอ แต่เธอกลับเบี่ยงตัวออก ดันอกของเขาเอาไว้ อย่าทำแบบนี้แม่ขวัญขอร้อง ทำไมล่ะครับ เสียงของเขาเจือด้วยความน้อยใจ ผมผิดตรงไหนที่รักแม่ขวัญ มันผิดตั้งแต่เรารู้สึกแบบนี้แล้ว เธอหลบตา แม่ขวัญไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา แต่เป็นเมียพ่อของพัดนะ พัดนิ่งไป สีหน้าเจ็บลึก แล้วถ้าผมเจอผู้หญิงคนอื่นที่พร้อม แม่ขวัญจะโล่งใจขึ้นไหมล่ะครับ พัด เธอเงยหน้าขึ้น ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา ผมไม่อยากต้องรออีกแล้วนะครับแม่ขวัญ ผมเสียเวลาไปตั้งสิบกว่าปีที่ไปอยู่อเมริกานะครับ เขาถอยออกมา หยิบเสื้อเชิ้ตที่พาดเก้าอี้ขึ้นมาใส่ สีหน้ากดเก็บอารมณ์แทบไม่อยู่ บางทีแม่ขวัญอาจจะโล่งใจจริงๆ ถ้าผมเลิกพยายามเสียที จนไม่กี่วันต่อมา เสียงลือเริ่มสะพัดทั่วหมู่บ้าน คุณพัดจะแต่งงานเหรอ เจ้าสาวเป็นสาวลูกครึ่งตาน้ำข้าว สวยซะจนใครๆก็ต้องเหลียว อาลิสา หญิงสาวรูปร่างดี ลูกสาวนักธุรกิจฝรั่ง ที่เคยรู้จักพัดตอนที่อยู่อเมริกาด้วยกัน เธอตามมาหาเขาที่ไทยหลังรู้ข่าวว่าพัดกลับมาอยู่ที่บ้าน ไม่นานข่าวก็ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ คุณพัดจะแต่งงานกับคุณอาลิสาในเดือนหน้า ขวัญข้าวได้ยินข่าวนี้ ขณะที่เธอหั่นผักอยู่ในครัว มือสั่น เสียงเขียงดังกึก หัวใจร่วงวูบไปเหมือนกัน เธอแอบไปร้องไห้เงียบๆในห้อง บอกตัวเองว่าดีแล้วล่ะ พัดจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาจะได้หลุดพ้นจากผู้หญิงที่เป็นเมียพ่อของเขา แต่ไม่ว่าจะพูดยังไง หัวใจของเธอกลับเจ็บ ราวกับโดนฉีกออกมาเป็นเสี่ยงๆ คืนก่อนวันแต่งงาน พัดมายืนเงียบที่หน้าบ้านของแม่เลี้ยง สายตาของเขาว่างเปล่า ไม่ได้มีแววตาของคนกำลังจะมีความสุข ขวัญข้าวเปิดประตูออกมาเจอเขาโดยบังเอิญ ขอให้มีความสุขนะพัด เธอพูดเสียงเบา เขายิ้มจางๆ มันไม่ใช่ความสุขหรอกครับแม่ขวัญ มันคือการยอมแพ้เท่านั้นเอง แล้วเขาก็หันหลังเดินจากไป ทิ้งเธอไว้กับน้ำตาที่ไหลลงมาอีกครั้ง เสียงเพลงในงานแต่งงานที่เคยเปิดไว้ในค่ำคืนหนึ่ง ยังคงดังก้องอยู่ในหัวใจของพัด แม้งานจะจบไปหลายเดือนแล้ว แม้ว่าอาริสาจะนอนอยู่ข้างๆทุกคืน แต่หัวใจของเขากลับไม่เคยรู้สึกว่าได้ใช้ชีวิตแต่งงานจริงๆเลย เพราะภาพของขวัญข้าวยังคงชัดเจน รอยยิ้มของแม่เลี้ยงผู้แสนอ่อนโยน มือที่เคยจับมือของเขายามเด็ก สายตาที่มองเขาอย่างห่วงใยเสมอ ด้านขวัญข้าว หลังจากแต่งงานกับพัดผ่านพ้น ขวัญข้าวเริ่มไม่สามารถโกหกใจตัวเองได้อีก เธอรู้แล้วว่าเธอรักเขา แม้จะต่อสู้มาเนิ่นนาน พยายามหลีกหนี แต่สุดท้าย คนที่ใจเรียกร้องกลับไม่ใช่ใครอื่น นอกจากพัด ลูกชายของอดีตสามีผู้จากไป ขวัญข้าวขอลาออกจากงาน ไปอยู่กระท่อมเล็กๆกลางไร่ของญาติห่างๆ เธอปลูกผัก เก็บไข่ไก่ เดินเล่นที่ริมลำธาร นั่งสมาธิ และฟังเสียงจากธรรมชาติ เธอเรียกมันว่าธรรมชาติบำบัดหัวใจ แต่ถึงแม้ลมเย็นจะช่วยหายเหนื่อยได้ ความรู้สึกผิดและความเสียใจกลับยังไม่หายไปเสียทีเดียว เธอมองภาพถ่ายในโทรศัพท์ รอยยิ้มของพัดตอนเด็ก ตอนหนุ่ม แล้วก็น้ำตาก็ไหลอีกรอบหนึ่ง ด้านพัด ผมขอโทษนะครับ อลิสา เสียงของเขาแผ่วเบา วันนั้นเขาเอ่ยคำนี้ในตอนที่เธอเพิ่งกลับมาจากทำผม เธอวางกระเป๋าลง แล้วก็หันมาสบสายตากับเขาอย่างเข้าใจ ในที่สุดคุณก็พูดออกมา เธอยิ้มเจือนๆแต่ไม่มีน้ำตา ผมเออทำร้ายคุณ เขาก้มหน้าอย่างรู้สึกผิด เปล่าหรอกพัด คุณแค่ไม่ได้รักฉันเท่านั้นเอง เธอเดินเข้าไปหาเขา ยื่นมือไปจับมือของเขาไว้ หัวใจของคุณอยู่ที่ใครคนหนึ่งมาตลอด และมันก็ไม่เคยเปลี่ยนเลย เขาเงยหน้าขึ้น ดวงตาร้อนผ่าว เธอยิ้มบางๆ อย่าห่วงฉันเลย ฉันจะ move on ฉันแค่ขอให้คุณดูแลหัวใจของคุณให้ดี เพราะมันเคยพังมาครั้งหนึ่งแล้ว จนกระทั่งหลายวันต่อมา พัดเดินทางไปถึงบ้านไร่กลางป่า เสียงนกร้องและกลิ่นดินชื้นยามเช้าทำให้เขาหายใจได้เต็มปอด เขาเดินผ่านร่องสวนจนมาหยุดยืนอยู่ที่หน้ากระท่อมหลังเล็ก ขวัญข้าวกำลังรดน้ำผัก เธอเงยหน้าขึ้นมาเจอเขา น้ำในมือแทบหยุดไหล พัด ผมกลับมาแล้วนะครับแม่ขวัญ เขายิ้มให้เธอ ดวงตาชุ่มน้ำ ฉัน ฉันไม่ใช่แม่ของเธออีกต่อไปแล้วนะ เธอพูดเสียงเบา เขาก้าวเข้ามาใกล้ เพราะผมไม่อยากเสียคนที่ผมรักที่สุดไป เธอปล่อยบัวรดน้ำลงกับพื้น ก่อนจะโผล่เข้ากอดเขาแน่น ร้องไห้อย่างไม่อายฟ้าอายดิน